สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเสาร์นี้บ่าวโชคอ่าเฮ็ดห่มให้ผักหวานครับอันนี้ครับพี่น้อง ก็มีพี่น้องหลายคนนะครับ ถามมาว่าการปลูกแบบกิ่งตอน อ่าปลูกลักษณะใดนะครับ อ่าการปลูกกับแบบนี้เด้อครับ อันนี้คือปลูกแบบบ่ทันได้ปลูกพี่เลี้ยงไว้นะครับ บ่ได้มีไม้ อ่าเช่นตะขบหรือว่าบะขามเทศนะครับ คือยังไม่มีนะครับ อ่าก็ต้องปลูกแบบนี้ครับพี่น้อง อันนี้ครับ ก็จะมีชะอมนะครับปลูกข้างๆเลยครับ อันนี้ครับอีกต้นหนึ่ง ครับแล้วก็สิมีบะขามเทศนะครับเราเริ่มปลูกไปพร้อมกันเลยครับ สิปลูกไว้ตรงกลางนี่ก็ได้ครับแต่ว่าบ่าวโชคปลูกไว้ฝั่งนั้นครับเพื่อสิได้ปลูกขยายไปทางนั้นอีกนะครับ บะขามเทศสามารถคุ้มได้หลายนะครับเป็นสิบสิบต้นนะครับ ปลูกต้นเดียวนี่คุ้มได้ประมาณสิบต้นยี่สิบต้นเลยนะครับ อันนี้พี่น้อง ก็ปลูกลักษณะนี้ครับ ครับชะอม ผักขาครับตอนนี้ก็ ติดแล้วนะครับ มีพี่เลี้ยงปลูกไปน้ำเลยครับนี่ ปลูกติดติดกันนะครับ ประมาณคืบหนึ่ง อ่านะครับ มีพี่เลี้ยงนะครับ อ่าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับสำคัญหลายนะครับสำหรับกิ่งตอนคือ ถ้าบ่มีตัวนี้นี่คือบ่รอดนะครับบอกไว้เลยครับว่าบ่รอดแน่นอน นั่นก็คือนี่ครับเฮ็ดโฮมนะครับนี่ ครับในการเฮ็ดโฮมก็มีอยู่สองแบบนะครับ ครับแบบนี้ก็เฮ็ดมื้อเช้านี่ครับ ก็รู้สึกว่าแบบนี้สิดีนะครับนี่ครับดีดีกว่านะครับนี่ คือเวลา ผักหวานเจริญเติบโตนะครับนี่ครับมีพื้นที่หลายครับนี่เป็นปองบางใหญ่เลยครับคือ อ่าสามารถ เจริญเติบโตขึ้นไปได้สูงนะครับ นี่ครับแบบนี้ผมว่าดีครับบ่โดนแดดเลยนะครับ ก็ได้ทั้งหมดสี่ต้นนะครับนี่ครับเฮ็ดพื้นใหญ่เลยครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งครับ อีกแบบหนึ่งแบบนี้ครับ แบบนี้คือ อ่าเป็นแบบต้นต่อต้นนะครับ ถึงแบบต้นต่อต้น ครับพี่น้องก็เบิ้งลักษณะแดดนะครับว่าแดด มาทางใดไปจังใดนะครับเฮาก็เบิ้งเอาครับ อันนี้ครับการเฮ็ดโฮม ครับเฮ็ดโฮมครับผมสำคัญหลายๆครับห้ามโดนแดดครับ อ้าวเอามีดมาเร็ว ครับเดี๋ยวบ่าวโชคสิซับออกนะครับนี่ไอ้ลาซับให้แน่ละ ตัดเลยตัดแห้งๆเลยปึ๊บหลด อ่านั่นแหละซับ จับดีๆจับดีๆจับมีดมันๆ ระวังสับมือเจ้าของนะ อ่าโอเค ครับแล้วก็อีกลักษณะหนึ่งครับคือปลูกต้นตะครบไปครับแบบนี้ครับพี่น้อง นี่ครับปลูกต้นตะครบหรือว่าต้นมะขามเทศนะครับนี่ครับ ปลูกไว้แล้วก็เฮาก็มีโฮมนะครับ เฮาก็สามารถ เอากิ่งตอนมาปลูกได้เลยนะครับ อันนี้ครับอย่างเช่นต้นต้นนี้ครับ ครับอย่างเช่นต้นนี้ครับ ต้นนี้กับบ่าวโชคปลูกแล้วก็นี่ครับ ใบก็ติดแล้วครับ นี่ก็อีกกิ่งหนึ่งครับ คือหมองนี้ก็บ่ต้องมีโฮมก็ได้ครับเพราะว่าเฮาก็เบิ่งเอานะครับ ถ้าไม่โดนแดดก็ไม่ต้องนะครับไม่ต้องทำร่มให้ อ่าแต่ว่าหมองนี้โดนแดดครับเนี่ย หมองนี้โดนแดดครับช่วงบ่ายๆนะครับอ่าผมก็จะใส่นะครับ นี่ครับแถวนี้คือโดนแดดครับ ผมก็จะใส่ เอาห่มบังจักหน่อยนะครับ นี่ครับมองนี้ก็ อ่าช่วงบ่ายๆนะครับ ถ้าบ่บังก็จะโดนแดดนะครับ ก็คือลักษณะการปลูกแบบนี้ครับ อันนี้ยังล่ะ
ขาบแมงกีซอน ว้าว
โมเมนแมงกีซ้อนจักรจัน
จักรจัน
<laughs> อ่ะไป
จักรจัน
เวลาเอาควานมาตองให้พ่อแน่แล้ว ควานอยู่ต้นบักซีดานะ อันนี้ครับมองนี้ก็คือกันครับนี่ มองนี้สิถึกแดดครับเนี่ย ครับถึกแดดก็ อ่ะเคาะเลยล่ะจับเคาะ อ่าครับผมครับประมาณนี้ครับพี่น้องในการปลูกเนาะ การปลูกโดยกิ่งตอนก็ มี สองลักษณะนี่แหละครับคือ ปลูกใต้ต้นไม้พี่เลี้ยงที่เขาปลูกไว้นะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดที่บ่ทันได้ปลูกพี่เลี้ยงนะครับ การปลูกพี่เลี้ยงก็ต้องใช้เวลาเป็นปีบ่พี่น้องกว่าสิใหญ่ ก็ปลูกแบบบ่าวโชคเลยครับนี่ ปลูกกลางแจ้งก็ได้ครับ คือเขาบ่จำเป็นต้องไปปลูก ไว้ล่วงหน้านะครับพี่เลี้ยงเขาก็ปลูกพร้อมกันไปเลย นี่ครับปลูกข้างๆไปเลยครับเนี่ย ครับปลูกแบบนี้ไปเลย ครับแล้วก็เขาก็เฮ็ดโฮมให้นะครับ โฮมนี่โอปอมานอนเล่นสบายครับ นี่ครับ โฮมบักใหญ่เลยครับ แบบนี้โล่งครับ การเจริญเติบโตก็ เจริญเติบโตไปได้ดีนะครับ แล้วก็ผักขานี่ดีอย่างหนึ่งครับพี่น้องคือ ถึงแม้เฮาสิบ่มีพี่เลี้ยงอ่าเช่นนะครับ ต้นมะขามเทศต้นตะครบนะครับแต่ว่าผักขานี่สามารถอยู่ได้โดนนะครับอยู่ได้ หลายปีเลยแหละครับ อันนี้ครับพี่น้องกับผ้ามาเบิ่งครับก็มีพี่น้องมันถามมาครับว่า ปลูกกิ่งตอนปลูกลักษณะใดนะครับก็ตามนี้แหละครับพี่น้องก็มีแบบปลูกแบบกลางแจ้งแบบนี้นะครับ อ่าโดยที่ลักษณะการเฮ็ดโฮมกะนี่ครับตามที่บ่าวโชคเฮ็ดให้เบิ่งนี่แหละครับ ก็จะมีแบบพื้นใหญ่เลยแล้วก็มีแบบอ่าหลุมต่อหลุมนะครับ ลักษณะการเฮ็ดโฮมเฮาก็เบิ่ง เบิ่งแดดเบิ่งหยังเอาล่ะพี่น้อง แดดมันมาทางใดไปทางใดนะครับก็เบิ่งเอา แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งนะครับ คือปลูกพี่เลี้ยงไว้แบบนี้ แต่ว่ามันก็ใช้ระยะเวลาหลายปีนะครับ อ่ากลัวต้นสิใหญ่นะครับก็ปลูกไปพร้อมกันก็ได้ครับ เพียงแต่ว่าเฮาเฮ็ดโฮมให้นะครับ ขาดร่มไม่ได้นะครับสำหรับการปลูกผักหวานแบบกิ่งตอนครับ ครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งทางนี้ครับ อ่าทางนี้ก็กิ่งตอนครับ โอ้นี่ล่ะ ล่ะต้องเอาค้อนมาตอกไม้เด้อ นะครับกิ่งตอน นะครับกิ่งตอนนี้ก้อนหน้านี้คืออ่าคือกับมันสิบ่รอดนะครับบ่าวโชคเลยเอาโฮมมาใส่ อ่าผลของการเอาโฮมมาใส่ก็สดชื่นขึ้นนะครับนี่ครับ แต่ก่อนมันสิเหี่ยวนะครับถือแดดตอนเช้าบ่เป็นหยังครับ เฮามาเน้นเอา นี่ครับที่ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ต้นนี้นี่สิบ่มีโฮมนะครับตั้งแต่แรกอ่านะครับ นี่ครับ ช่วงเช้านะครับ เช้าถึงเที่ยงนะครับ เกือบเที่ยงนะครับ มองนี้มันจะเจอแดดตลอดนะครับ ผลปรากฏว่าเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ไม่รอดครับ เหี่ยวเหี่ยวตายนะครับนี่ครับ หลักฐานเลย อ่าแต่ว่าหลังจากที่บ่าวโชคเอาโฮมมาใส่นะครับ นะครับ เอาโฮมมาใส่ อ่าบ่ให้ต้นถึงแดดบ่ให้แล้วก็เอาฟางมาคุ้มนะครับ นี่ครับ กับปรากฏว่านะครับ ไม่ตายนะครับ พี่น้องนี่ครับ เกิดขึ้นมาใหม่ครับเนี่ย นั่นหมายความว่าการปลูกด้วยกิ่งตอนนะครับห้ามโดนแดดเด็ดขาดครับ บ่ว่าสิปลูกวิธีใดก็สร้างนะครับ มีพี่เลี้ยงนี่ครับ แบบนี่ก็สร้างครับเนี่ย ถึงสิมีต้นมะขามเทศนะครับ แต่ว่า ถ้าถูกแดดนะครับกับบ่รอดคือกันนะครับ จังใดก็คือบ่าวโชคอะทดลองด้วยตัวเองนะครับ ว่าการปลูกด้วยกิ่งตอนห้ามโดนแดดนะครับ ถ้าปล่อยถือแดดนี่รับรองเลยครับว่าบ่รอดนะครับ อ่ะครับคลิปนี้บ่าวโชคกับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ มาตอบคำถามพี่น้องนะครับ มากับน้องโอปอนะครับ ช่วงเช้าๆมื้อนี้นั่งตื่นเช้าขนาดเลยครับ นะครับคลิปนี้กับบ่าวโชคโอปอก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า